โอ้ยวันนี้ได้เจอน้องมิก ยิ้มมีความสุขแล้วค่ะ
เอามา รถรถรถ แจ๊คพี่แจ๊คกดยางรถแล้ว
อ่ะ
อ่ะเริ่มนี้ครับเดี๋ยวฝนตก
ล่าสุดล่าสุดเห็นแบบมีแฝดสามแล้วตอนเนี้ย
อ๋อครับ
ยังไงลูกเราเป็นแฝดกับใครบ้างคะ
โอ้ ก็ ก็มีกินครับกินครับก็
มีคินเนาะใช่ไหมเออคิน
โอ้เจอกันบ่อย
อืม แล้วก็มีโฟร์ใช่ไหม
มีโฟร์ทครับใช่ครับก็
ก็เจอกันบ่อย
ผมทรงเดียวกันเลยครับใช่ครับ
<laughs> เออเป็นไงบ้างแบบหลายๆคนแบบแฟนๆแบบแอบแซวว่าเออเรามีแฝดสามนะตอนนี้เป็นมาร์คสามคนละ
โอ้โหก็ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่ได้เป็นที่ได้เป็นแฟนของเขาเพราะว่าทั้งสองคนหล่อมากนะครับ
เราก็หล่อลูก
ก็ ใช่ก็โพสต์ล่าสุดก็ก็ก็ทักไปแบบว่าโอ้โหทรงผมทรงใหม่ดีมากอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับก็
อืมอืมอืม
ติดตามอยู่ครับ
เออ
เป็นแฟนคลับครับ
โอ้เป็นแฟนคลับเขา
แฟนคลับเขาใช่
เป็นแฟนคลับที่แบบชอบไปเม้นเมินอะไรยังไงหรือเปล่า
เออ เออ
ใช่ก็แบบเหมือนเหมือนเขาก็เป็น positive energy ไงก็เราก็แบบเออเราแบบติดตามเขาทั้งทั้งทั้งเจมีไนน์ทั้งโฟร์ทเลยครับ
เออ
อย่างนี้แสดงว่าเขามีแบบว่าจีบเราขึ้นเกสคอนส่งคอนเสิร์ตไหมนะ
โอ้โห อันนี้ก็ยังยังยังไม่รู้เลยครับ
ไม่รู้หรือบอกไม่ได้
ยังไม่รู้ครับ
ไม่รู้ <laughs> เออแสดงว่าจริงๆเป็น
ถ้าถ้าเขาชวนถ้าเขาชวนไปไหม
ถ้าเขาชวนน่าสนใจนะถ้าเขาชวนก็ โอ้โหใครจะไม่ไปครับวันนี้ถ้าเขาชวนใครก็ไปครับ
เออ จริงๆ หลายๆ คนแบบแอบยกให้แบบเหมือนพอน้องมาร์คตัดผมหลายๆคนก็กลายเป็นแบบแฟนคลับตกด้อมแฟนคลับได้เยอะมากๆเลยรู้สึกยังไงบ้างเออพอเรามีการแบบปรับลุคอะไรอย่างเงี้ยลูก
อ๋อก็ รู้สึกว่าแบบ ก็ดีใจที่แบบคนชอบจริงๆตอนแรกก็แบบตัดมาก็ไม่แน่ใจว่าจะรอดหรือเปล่าแต่ว่าก็
อืม อืม
ก็เห็นคนชอบก็
แต่มันกลายเป็นไวรัลนะหนู ใน TikTok ในอะไรอย่างเงี้ยเขาพูดถึงหนูตลอดเลย
กับผมทรงนี้
มีมีเชื่อเรื่องดวงไหมหลายๆคนแบบมีเออ
เชื่อเรื่องดวงไหมเหรอ ไม่แน่ใจเหมือนกันครับแต่ว่าก็ ถ้าตัดถ้าตัดสั้นแล้วดวงดีก็ก็โอเคครับ
มีไหม ก็คือหลังจากนี้ก็คือจะสั้น <laughs> สั้นไปตลอด
ก็
เออจะผมสั้น
เลย
อาจจะสั้นกว่านี้ก็ได้นะครับใครจะไปรู้
อ่า
สั้นแบบนี้อีกเหรอลูก
สำหรับเราคิดว่าแฟนคลับเราเพิ่มมากขึ้นขนาดไหน
อืม
อะไรนะครับ
แฟนคลับเพิ่มมากขึ้นขนาดไหน
แฟนคลับ
ก็แค่รู้สึกว่าครอบครัวเราก็ใหญ่ขึ้นนะก็รู้สึกว่าก็ดีใจครับที่ได้ ที่ได้เห็น บี เอส มากขึ้นก็ แบบ รู้สึกอบอุ่นมากๆที่มีการ support ของทุกคน
อย่างพอแบบว่าไม่ใช่แค่แบบพอตัดผมสั้นอะไรเงี้ยแล้วมีคนแซวว่าคือแบบมาร์คออกงานเก่งพูดเก่งขึ้นอ่ายังไงซิ
ครับก็
จากที่เคยกลัวไมค์
จากที่เคยกลัวไม่อะครับคือเมื่อก่อนมีเพื่อนตอบให้ครับเดี๋ยวนี้ก็แบบพอพอ <laughs> พอมีงานเดี่ยวบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องตอบบ้างครับจริงๆผมไม่ได้กลัวไม่ครับ
เราต้องหา skill แล้ว
จริงๆผมว่า
แค่ ถ้ามีคนทำก็ให้เขาทำ
ใช่ถ้ามีคนทำได้อะผมว่าถ้ามีคนทำถ้ามีคนตอบได้
ก็ให้เขาทำไป
เออ
ผมว่าให้เขาตอบไงอะไรอย่างเงี้ย
แล้วจริงๆเราเป็นคนพูดเก่งนะลูก
ผมเป็นคนพูดเก่งไหมเหรอรู้สึกว่าก็
เทนนิสสู้สู้
เออเออเดี๋ยวนี้สู้ๆลูกสู้
ครับสู้ๆนะเทนนิสสู้ๆนะครับ ครับก็รู้สึกว่าก็เป็นคนพูดเก่งนะครับใช่
อ่า
แต่พอเจอแบบนี้เราพูดน้อยลงไหมเวลาเจอไมค์
เวลาเจอไมค์พูดน้อยลงไหมล่ะก็
ๆน้อยลง
ก็น้อยแล้วแบบ
น้อยน้อยน้อยลงน้อยลงครับน้อยลง
เทนนิสสู้สู้
นี่พูดเยอะแล้วนะ
อันนี้พูดเยอะ
รู้สึกว่าเริ่มชินแต่ว่าก็ก็รู้สึกว่าชินได้มากกว่านี้ครับ
แต่ว่าตอนนี้สิ่งที่เรากำลังไวรัลที่สุดก็คือมีมของเราที่หลับตื่นหลับ
อ๋อ
ตื่นเออตลอดเวลามันคือยังไงคะเห็นเห็นมีมตัวเองแล้วใช่ไหม
เห็นเห็นแล้วครับ reaction ใช่ไหมครับก็
เป็นยังไง
ก็ นั่นแหละครับก็สู้ชีวิตอยู่ครับก็ ช่วงช่วง summer ใช่ไหมครับก็ก็มีแบบตื่นเช้าบ้างนะขับรถไปเรียนแล้วก็แบบกลับมาซ้อมต่ออะไรอย่างเงี้ยก็ มีเหนื่อยๆบ้างครับแต่ว่าก็
ก็แหละ
อยากอยู่กับเพื่อนๆนะอยากอยากแบบ คือเวลาเพื่อนเวลาเพื่อนบาสอยากทำอะไรผมก็อยากทำด้วยอะไรเงี้ยก็อยากมีส่วนร่วมทุก
อยากมีส่วนร่วมอยากอยู่กัน
คนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก
อย่างแต่ว่าแบบอาจจะฝืนไปนิดนึงครับ แต่ว่าสนุกครับสนุกมาก
แต่แต่ว่าก็คือไม่ไหวคือตอนนั้นง่วงคือไปแล้วคือเราหลับจริงเราหลับ
แล้ว <laughs> ตอนนั้นอ่ะในหัวก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองหลับครับแต่ว่าพอมาดูวิดีโอแล้วคิดว่าตัวเองหลับแล้วครับตอนนั้น
อ๋อมันเป็น feel หลับในเปล่าแล้วหลับในที่มันอยู่ดีด็อก
ก็เป็นไปได้ครับ
ไม่แล้วตอนนั้นน่ะรู้ไหมว่าแต่ละคนเขาแบบสะกิดกันแล้วผัดกันสะกิดอะไรอย่างเงี้ยเรารู้ไหม
เออ
คือคือผมนะจำได้ว่าผมอะน่าจะน่าจะหลับตาไปแบบไม่นานมากขนาดนั้น
คนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก
แล้วก็พอมีเพื่อนปลุกผมก็จำได้ว่าผมลืมตาตลอดแล้วก็แบบพอขึ้นมาอยู่ข้างบนก็คือลืมตาดูตลอดแต่ว่า
เออ แต่ว่า
นั่นแหละครับ
จริงๆก็คือไม่มีแล้วกายหยาบไปแล้ว
อาจจะไม่มีเราอยู่แต่ว่า
เราขยันสร้างมีมอยู่นะลูก
ผมไม่ได้ตั้งใจครับแต่ว่านั่นแหละครับ
ก็คือจริงๆแล้วก็คือเราเอาเวลานี้เป็นเวลานอนก็คือเวลา
เออ
พี่เทนนิสสู้สู้
นอนก็ได้
คือ เราว่าแบบอยู่ก็มีเวลานอนบ้างก็แบบตื่นมาอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบนั่นแหละอาจจะ
อ่าแล้วตอนนี้
ดื้อไปนิดนึงครับ
แล้วตอนนี้นอนพอหรือยังคะ
นอนนอนพออยู่ครับนอนเวลาหาเวลานอนอยู่เรื่อยๆครับ
อ่า
ใช่ครับที่ไม่ใช่ตอน reaction นะหาเวลานอนอยู่
เออ จริงๆแล้วงานงานเรามันเยอะขึ้นอย่างเงี้ยเรามีการปรับอะไรที่มันลงตัวขึ้นบ้างหรือยังลูก
เออ ก็จริงๆช่วง summer นี่ก็จบไปแล้วแต่ว่าก็เดี๋ยวรอเปิดเทอมแล้วก็ ถ้างานเยอะก็เดี๋ยวค่อย manage เอาว่าว่าทำยังไงจริงๆพี่ๆที่ที่ค่ายก็ช่วยกันอยู่แล้วแบบว่าแบบ เออถ้ามาทำเวลามาแบบทำงานจะถึงเวลานี้แล้วแล้วเวลานี้ไปนอนนะอะไรอย่างเงี้ยครับก็ช่วยกัน manage เวลา
ตอนนี้ที่ประกาศเนาะ
ครับผม
อ่า road trip เนาะประกาศว่าเดี๋ยวจะมีแท่งไฟ มีคอนเสิร์ต
ครับอันนี้จะหลอกให้ spoil ใช่ไหมครับ
ใช่
ครับผม
เออ
ยังไงเสร็จ
คอนเสิร์ตใหญ่คอนเสิร์ตใหญ่
คอนเสิร์ตใหญ่เหรอครับ
อืม
อันนี้
เออได้ลูกพูดได้มันมันมัน
พูดได้ลูกพูดได้แค่ไหนเพราะเขาประกาศแล้วนี่ว่าช่วงไหน
พูดได้แค่ไหนอ่ะ ประกาศประกาศแล้วใช่ไหมว่าช่วงไหน
ประกาศแล้วประกาศ
แล้วช่วงไหน
ใช่ ครับผมก็ วัน บอกบอกวันที่ไปแล้วใช่ไหมสิบห้าสิบห้ามีนาครับก็
เออ เออ ยังไง
สนุกแน่
เออ
ไม่จริงๆเราแบบ เรียกว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงแบบ ฝึกซ้อมเพื่อที่จะไปคอนเสิร์ตใหญ่เราด้วย
อืม
คือเราเรารู้สึกว่าเรากำลังพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆเพื่อเพื่อให้แบบ เพื่อให้เราเก่งพอในวันคอนเสิร์ตใหญ่
อืม
แล้ว
ไม่ได้สู้ๆนะ
แท่งไฟเออครั้งที่ครั้งที่แล้ว spoil ไว้เนาะแต่ตอนนี้เขาประกาศแล้วเออเป็นยังไงบ้างคะลูก
แท่งไฟครับ ครั้งนี้ประกาศแล้วครับ
ไม่เขาประกาศว่าจะมีเออแต่ไม่เห็นหน้าตา
อ๋อ ยังไม่เห็นดีไซน์เนี่ยใช่ไหมครับ
เออ
ก็
เราเห็นหรือยังเราเห็นหรือยัง
เราอะเห็น เรา บอกได้อะคือ เนี่ย
ฉันชอบความกังวลอ่ะ
แต่พี่ไม่ได้แกล้งขนาดนั้นลูก
ครับผมครับ ก็เราเราเห็นแล้วครับจริงๆเราก็เห็นตั้งตั้งแต่แบบ draft แรกๆเลยแล้วเราก็แบบมาแบบคอมเมนต์กันในแต่ละ draft จริงๆก็
อ่า
ตอนนี้ก็
final แล้ว
ก็ ก็เกือบ final เรียกว่าเกือบ final แล้ว
สู้ๆนะ
มันเป็นทรงแบบไหนคะ
ถือง่ายครับ
เออ
สวยมาก
เออเออ
เออ
ใช้งานได้ง่ายด้วยครับแล้วก็
มีกี่สีมีกี่สี
มีกี่สีครับ อันนี้บอกได้ปะ
หลายสิ
หลายสีมากครับจริงๆจริงๆหลายสีมาก
แสดงว่าแท่งไฟอันเนี้ยทุกคนในวงช่วยกันนะช่วยกันแบบ
อ่า
create ช่วยกัน ออกไอเดียไหมลูก
เรียกว่าอย่างนั้นก็ได้ครับเรียกว่าช่วยกันกันช่วยกันก็ได้คือจริงๆแล้วรู้สึกว่าช่วงหลังๆเนี่ยเราเราไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามเรามีการแบบ คอมเมนต์กันตลอด ทำงานอะไรเราแบบเหมือนทำงานเป็นทีมอะเนาะว่าว่าแบบเออคนนี้ชอบแบบนี้คนนี้ชอบแบบนี้คนนี้ชอบแบบนี้ไม่ชอบแบบนี้เพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยเรามีการคอมเมนต์กันตลอดก็เลยรู้สึกว่าถ้าพูดว่าทำงานเป็นทีมแบบถ้าพูดว่าทำด้วยกันก็ได้ร่วมกันก็ได้
พี่ขอย้อนกลับไปเรื่องคอนเสิร์ตนิดนึง
ครับผม
อ่าใน part คอนเสิร์ตตอนนี้รู้ว่าอาจจะยังบอกไม่ได้เออแต่สมมติถ้าให้มาร์คเป็นคน
ครับ
create คอนเสิร์ตนี้สิ่งที่อยากให้เกิดขึ้นบนเวทีนี้อันนี้ในไอเดียของเราคนเดียวนะอยากให้เป็นภาพแบบไหน
ครับผม
เออ อยากเห็นอะไร
คือ รู้สึกว่าอันนี้อาจจะไม่ได้เป็นภาพของมาคนเดียวก็ได้รู้สึกว่าอาจจะเป็นสำหรับทุกคนก็ก็ทุกคนน่าจะอยากทำให้คอนเสิร์ตมันว้าวที่สุดแล้วก็อยากให้ทุกคน happy ที่สุด รู้สึกว่า มาดูเราก็อยากให้ได้ energy ที่ดีๆกลับไป
อยากเห็นอะไรจากแฟนๆบ้างดีกว่า
ถ้าเห็นอะไรจากแฟนๆแล้วจริงๆแค่มาก็ดีใจแล้ว
สถานที่มันใหญ่แค่ไหนนะคะ
บอกได้ไหมเนี่ย
<laughs> ตอบ ใหญ่มากอ่ะใหญ่มากเออ
ใหญ่ครับใหญ่ ใหญ่มาก ครับผม
เออถ้าถ้าเป็นถ้า
อันนี้คือช่วยกันแล้วอะ
ถ้าเป็นตัวตัวตัวเราเองอะไรเงี้ยเราอยากชวนใครเป็น guest ของเราอาจจะมาไม่มาก็ไม่รู้แต่เอาที่เราอยาก
เผื่อค่ายได้ยินไงเหรอเขาค่ายจัดให้
เออ
Yes เหรอครับ
เออ
อยากชวนใครดี เออฟอฟันไหมฟอฟันหรือคอควาย
โห ครับผมก็ต้องรอดูครับ เดี๋ยวบอกตอนนี้ไม่สนุกครับ
เออแสดงว่ามีแล้ว
มีในใจ มีในใจที่อยากชวน
ตอนนี้ตอนนี้รู้สึกว่าว่า ยังไม่บอกอ่ะไม่บอกไม่บอกไม่บอกครับเดี๋ยวต้องรอดูครับ
อ่ะ พี่ขอนิดนึงวันก่อนที่ถามคินเนาะคินบอกว่าเรากับเขาความสัมพันธ์แบบฝากซื้อของ
อ๋อใช่ครับ
เออมันยังไงคะ
จริงๆวันนั้นที่พี่ถามคินอ่ะ วันนั้นคินก็มาเจอมาร์ค
อ่า
พี่บอกว่า ระวังนะ เดี๋ยวโดนแน่ครั้งหน้า
เออเออ
ครับผม ก็ ความสัมพันธ์แบบฝากซื้อของครับ
เออใช่ไหมใช่ไหมหรือมันมีอย่างอื่น
ต้องบอกว่าตอนที่มาร์คไปอเมริกาคินก็ฝากซื้อแผ่นเสียงครับ แล้วผมก็หอบแผ่นเสียงกลับมาให้ให้คินนะแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ให้คินเลยเพราะว่าลืมลืม
แล้วตอนนี้ภูยังอยู่ไหมยังอยู่ในวงจรตรงนี้ของเราไหม
ครูครับ ครูก็อยู่ครับครูก็อยู่มาตลอดครับจริงๆแล้ว
แต่เราก็สนิทกับทีมมากกว่านะตอน
แล้วก็สนิทกับคินเหมือนกันครับ ใช่
เอาฝากดีกว่าฝากให้แฟนๆติดตามเนอะผลงานของบาสเนาะ
ครับผมก็
ฝากเพลงก็ได้ลูกฝากเพลงฝากเพลงยังไปจอยๆกันต่อได้ลูก
เออ ฝากทุกอย่างรายการเลยเพลงเลยอะไร
อ๋อครับก็ ตอนนี้ก็มีแค่น้องชายครับ Brother Zone ครับ แล้วก็แค่ไหนแค่นั้น No matter what นะครับ แล้วก็มีเพลงเฟี้ยวของรายการ Buzzing ครับ ก็ฝากรายการท่องเที่ยวของเราด้วยครับ Buzzing Thailand นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะ อ่าแล้วก็ฝาก calendar ที่เพิ่งปล่อยไปครับ ก็มี schedule หลาย ๆ อย่างของพวกเรานะครับ ก็ฝากไปดูได้ครับที่ที่ official นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะมีหลาย ๆ อย่างให้ติดตามนะครับ ก็ เช่นนะครับก็ รอติดตามได้นะครับจาก Official นะครับก็ Bus because of you I shine ครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ฝาก Bus พวกเราทั้งสองคนนะครับ แค่ไหนแค่นั้นฝากแล้ว
ฝากด้วยฝาก
น้องเพลงสู้ๆครับ
ไม่ลังเล
ฝากครบไหมอยากฝากอะไรอีกอ่ะ
อะไรมีอะไรเหรอ
ฝากอะไรอีกเร็วฝนตกแล้ว
เฮียฝาก ฝาก Hatari ด้วยครับ
เออ
ก็ฝากนักกีฬาโอลิมปิกไทยด้วยนะครับ
เออ
เทนนิส
แล้วก็ฝากพี่เทนนิสครับพี่เทนนิสสู้ๆนะครับ
โอเค อ่ะเดี๋ยว insert ลูก insert